ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไม่งั้นส่งผลกับฟอร์ม เทนฮากเผยเคร่งเรื่องวินัยนอกสนาม เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าตนตั้งกฎที่เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องวินัยนอกสนามมาพอสมควร แม้ว่าจะเพิ่งเข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน แต่ว่าเทนฮากพาทีมทำผลงานโดยรวมได้ดีกว่าที่หลายคนคาดกันเอาไว้ ถึงขั้นนำทีมได้แชมป์คาราบาวคัพมาครองด้วย ซึ่งนั่นถือเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์รายการแรกของแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ปี 2017 เลยทีเดียว ล่าสุดโรบิน ฟานเบอร์ซี่อดีตยอดดาวยิงชาวดัตช์ได้รับหน้าที่สัมภาษณ์เทนฮากให้กับทาง BT Sport สื่อกีฬาของอังกฤษ ซึ่งพอฟานเบอร์ซี่ถามถึงประเด็นที่เทนฮากเปลี่ยนกฎวินัยและไลฟ์สไตล์ภายในทีมแล้วนั้นนายใหญ่แมนยูไนเต็ดก็ตอบว่าผมตั้งกฎบางอย่างที่นักเตะต้องทำตามตอนอยู่นอกสนาม เพราะถ้ามันไม่มีระเบียบวินัยนอกสนามที่ดีแล้วนะมันก็จะส่งผลมาถึงในสนามด้วย สำหรับผมแล้วไม่ได้ตั้งกฎหลายข้อมากนัก เพราะผมทำงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ทำงานร่วมกับนักเตะที่ได้แชมป์มาแล้วทุกรายการในโลกนี้ พวกเขารู้วิธีการสำหรับการเป็นแชมป์ พวกเขารู้ว่าต้องทำอะไร ต้องมีไลฟ์สไตล์แบบไหน และพวกเขาก็รู้ว่ามันต้องทำงานกันเป็นทีมเท่านั้น ถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เทนฮากบอกด้วยว่าทุกวันนี้ภายในทีมมีความสามัคคีกันอย่างมาก รวมถึงบอกว่าสโมสรมีความสัมพันธ์ร่วมกับแฟนบอลมากขึ้นด้วย ฤดูกาลก่อนมันมีเรื่องแย่ๆหลายเรื่อง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเรากำลังมีความสามัคคีที่ดี เราเริ่มต้นด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตั้งแต่วันแรก หลายคนทำงานที่นี่ด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่แคริงตันมันมีคนงานหลายคน แต่เราก็ยังกลับมามีสายสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับแฟนบอลอีกครั้งด้วย และผมคิดว่าเราจำเป็นต้องทำให้แฟนๆรู้สึกภาคภูมิใจ แรชฟอร์ดยิงในทั่วยุโรปให้ผีแสงหน้าโด มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าฟอร์มแรงทำประตูในทั่วยุโรปให้แมนยูไนเต็ดแซงหน้าคริสเตียโน โรนัลโดได้เป็นที่เรียบร้อย แรชฟอร์ดเพิ่งทำประตูที่ 27 ในฤดูกาลนี้หลังซัดไกลงามหยดเป็นประตูชัยให้แมนยูไนเต็ดบุกชนะเรอัลเบติส 1-0 พร้อมคว้าตัวเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีก ประตูนี้คือประตูที่ 25 ของแรชฟอร์ดที่ยิงได้ในทั่วยุโรปให้แมนยูไนเต็ดแซงหน้าคริสเตียโน โรนัลโดอดีตดาวเตะของทีมที่เคยยิงไป 24 ประตู นอกจากนี้หัวหอกทีมชาติอังกฤษยังเป็นนักเตะปีศาจแดงอายุน้อยสุดยิงได้ถึง 25 ประตูในทั่วยุโรปด้วยวัยเพียง 25 ปี เช่นเดียวกับการเป็นนักเตะอังกฤษที่อายุน้อยสุดด้วย ทำให้ตอนนี้แรชฟอร์ดตามหลังตำนานรุ่นพี่ของสโมสรเพียง 4 รายในลิสต์ดาวซัลโวทั่วยุโรปประกอบด้วยเวนรูนี่ รุดฟานิสเตอรอย ไรอันกิก และพอลสโก อยากดูเกมใหญ่หมามุ้ยหวังผีจับเจอยูเว่และโรม่าในยูโรปา พอสโคตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเขาอยากให้ต้นสังกัดเก่าจับสลากเจอกับยูเวนตุสหรือโรม่าในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีก ยูไนเต็ดผ่านรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเอาชนะเรอัลเบติสได้ด้วยสกอร์รวม 5-1 การจับสลากประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นในวันนี้ ซึ่งสโคหวังว่าปีศาจแดงจะได้เจอกับทีมที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่อย่างม้าลาย หรือหมาป่าแห่งกรุงโรม ผมอยากให้มีเกมใหญ่เสมอ ผมชอบเกมใหญ่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เขากล่าวผ่าน BT Sport ผมรู้ว่ามันคงไม่เท่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคุณอยู่ในยูโรปาลีก แต่ยูเวนตุสก็เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ มันคงเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ผมรู้ว่าทั้งสองทีมไม่ได้อยู่ในระดับที่เคยอยู่ แต่พวกเขาก็ต่างดูเหมือนว่ากำลังจะกลับไปจุดนั้นได้ ฉะนั้นสำหรับผมคงเป็นยูเวนตุสหรืออาจจะโรม่า สโคสมหวังกับการจับคู่ของยูไนเต็ดมาแล้วครั้งหนึ่งในรอบเพลย์ออฟของยูโรปาลีก โดยตอนนั้นเขาบอกว่าอยากให้อดีตต้นสังกัดเจอกับบาร์เซโลนา แมนยูหนึ่งเดียวจากอังกฤษ สรุป 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีก สรุปทีมที่เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูโรปาลีก แมนยูไนเต็ดจากอังกฤษ เซบียาจากสเปน เฟเยนูร์ดจากเนเธอร์แลนด์ ยูเวนตุสจากอิตาลี สปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกส เลเวอร์คูเซนจากเยอรมัน โรม่าจากอิตาลี ยูเนียนแซงกิลลอยเซ่จากเบลเยียม โดยรอบนี้ทุกทีมมีโอกาสเจอกันได้หมด ไม่มีทีมวางและทีมจากประเทศเดียวกันสามารถเจอกันได้ การจับสลากรอบ 8 ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ตอนแรกเสียวๆ สิ่งที่อยากบอกหลังแมนยูฉลุยยูโรปาลีก ขอขอบคุณบทความจากบอบู มาคัส แรชฟอร์ดได้เอานิ้วจิ้มหัวอีกแล้วนะครับ แถมเป็นประตูชัยช่วยให้แมนยูไนเต็ดบุกทุบเรอัลเบติส 1-0 ชนะด้วยสกอร์รวม 5-1 ทะยานเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีก และนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแบบพอสังเขป 1. สารภาพว่าตอนแรกก็รู้สึกเสียวๆอยู่เหมือนกัน เพราะเจ้าถิ่นเขาจะเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสีย หากทำประตูขึ้นนำได้เร็วบางทีอาจมีไหล แต่หลังผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็โล่งตูดด้วยเกมรุกของเรอัลเบติสไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ 2. สัญญาณถ่ายทอดสดกระตุกและหยุดเป็นระยะ แล้วก็จะมีคุณป้าผมทองคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ นะ 3. ผู้ตัดสินสะเดาอีกแล้ว จังหวะหนึ่งฟากุนโดเปยิสตรีล้มตัวเกี่ยวบอลได้ก่อนแท้ๆ ก่อนที่คู่แข่งจะวิ่งมาสะดุดขาของเขาล้มลงไปดื้อๆ ผู้ตัดสินให้เรอัลเบติสได้ฟาวล์ซะอย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าพ่องตาย 4. ใครที่เป็นห่วงแฮร์รี่แม็กไกวร์ขอบอกว่าพี่หัวแตงโมกัปตันทีมตัวจริง โชว์ฟอร์มการเล่นได้ไม่เลวเลยนะครับ และไม่แสดงความผิดพลาดออกมาเลย และหลังจากที่ดร.มาคัตตะบันประตูขึ้นนำ 1-0 ให้ปีศาจแดง ผู้เล่นเจ้าบ้านก็ถอดใจพลางฮัมเพลง ยอมยกธงของพี่กี้อริสมันอลันสมิธ 5. รอบต่อไปใครก็ได้ยกเว้นเซบียา พอล สโคลอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเป็นเรื่องยากที่แฮร์รี่เคนจะย้ายออกจากสเปอร์พร้อมชี้ว่าเลาตาโร มาร์ติเนสหัวหอกของอินเตอร์มิลานนั้นเหมาะกับสไตล์ของเอริก เทนฮากมากกว่า กัปตันทีมชาติอังกฤษกลับมาอยู่ในกระแสเรื่องย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสื่อแดนผู้ดีจับโยงปีศาจแดงที่กำลังต้องการกองหน้าตัวเป้าอย่างหนัก อย่างไรก็ตามในมุมมองของสโคเชื่อว่าเป็นเรื่องยากในการเจรจากับแดเนียล เลวีประธานของไก่เดือทองในขณะที่วิกเตอร์โอซิเมนน่าจะเหมาะกับเชลซีพร้อมยกเลาตาโรว่าน่าจะเข้ากับสไตล์ของเทนฮากมากกว่า ผมไม่คิดว่าเคนจะย้ายออกจากท็อตแนมผมคิดว่ามันยากที่จะเจรจากับแดเนียล เลวีสโคกล่าวกับ BT Sport ผมคิดว่าวิกเตอร์โอซิเมนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ผมคิดว่าเขาเหมาะกับเชลซีมากกว่า ผมคิดว่าเลาตาโร มาร์ติเนสของอินเตอร์มิลานจะเหมาะกับสไตล์การทำทีมของเอริก เทนฮาก เผยผีพร้อมร่วมวงแย่งเซ็นจูดค่าตัวอย่างน้อย125ล้าน เดอะเทเลกราฟรายงานว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมโดดร่วมวงไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมที่เชื่อว่าถูกตั้งค่าตัวเอาไว้อย่างน้อย125ล้านยูโร เงินระดับดังกล่าวจะทำให้ดาวเตะวัย 19 ปีกลายเป็นนักเตะสหราชอาณาจักรที่มีค่าตัวสูงสุดแซงหน้าเจ้าของสถิติเดิมอย่างแจ็คกรีลิชที่ย้ายซบแมนซิตี้ในราคา100ล้านปอนด์ไม่ใช่เพียงแค่สถิติของนักเตะสหราชอาณาจักรเท่านั้นเงินจำนวนดังกล่าวจะทำให้เบลลิงแฮมกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงสุดของลีกผู้ดีแซงหน้าที่เชลซีจ่าย106ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาเอนโซ เฟร์นันเดสในเดือนมกราคม แมนซิตี้อยู่ในกลุ่มที่หวังเซ็นสัญญาเบลลิงแฮมเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลรวมถึงเรอัลมาดริดอย่างไรก็ตามตอนนี้ปีศาจแดงก็แสดงความสนใจด้วยเช่นกัน เชลซีก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการยื่นข้อเสนอแต่ก็ยอมรับว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเบลลิงแฮมไปครอง ต้องรอดูว่าแมนยูไนเต็ดจะร่วมวงยื่นข้อเสนอคว้ากองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แบบเป็นทางการหรือไม่ขึ้นอยู่กับเงินที่จะมีให้ใช้เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์แต่พวกเขาให้ความสนใจจริงจังดอร์ทมุนด์ยืนกรานว่าพวกเขายังหวังจะรั้งตัวเบลลิงแฮมเอาไว้อีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลและจะไม่ปล่อยให้เขาย้ายในสิ้นซีซั่นนี้ง่ายๆอย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าการพูดคุยถึงอนาคตของเบลลิงแฮมมีความเข้มข้นขึ้นแล้วและจะมีการตัดสินใจในหลายสัปดาห์ถัดจากนี้ว่าเจ้าตัวสนใจย้ายไปทีมไหน ที่น่าสนใจคือดูเหมือนว่าตอนนี้ค่าตัวเบลลิงแฮมจะมีความชัดเจนแล้วจากที่ก่อนหน้านี้บอกกันแค่ว่าเขาจะย้ายด้วยค่าตัวมากกว่า100ล้านปอนด์ เชื่อกันว่าเบลลิงแฮมอาจสนใจย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์มากกว่าแต่สโมสรอื่นยังไม่คิดเช่นนั้นและการพูดคุยยังดำเนินอยู่ปัญหาใหญ่สำหรับหงส์แดงคือจะจ่ายค่าตัวไหวหรือไม่หากพลาดตัวไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก แต่พวกเขาอาจจะได้รับทุนเสริมจากการตามหาผู้ร่วมลงทุนที่ดำเนินอยู่ แมนยูไนเต็ดอาจมีปัญหาเรื่องเงินทองเหมือนกันเพราะเอริก เทนฮากตระหนักดีว่าเขาจะต้องปล่อยนักเตะเพื่อนำเงินมาหมุนเสริมทัพและตำแหน่งกองหน้าก็เป็นเป้าหมายหลักของพวกเขากระนั้นก็ทราบดีว่าจำเป็นจะต้องเสริมแดนกลางด้วยเช่นกัน แมนซิตี้น่าจะเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอได้สูงที่สุดและมีลู่ทางสำหรับการนำเงินมาช่วยในดีลเบลลิงแฮมโดยการปล่อยให้เบร์นาโด ซิลวาย้ายออกจากทีมหลังเขาได้รับความสนใจจากทีมอย่างบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์กแมง นอกจากนี้ต้องรอดูด้วยว่าอิลคาย กุนโดกันจะยังอยู่ในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมต่อไปหรือไม่แม้จะมีการพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่เกิดขึ้น สัปดาห์นี้สื่อในสเปนก็รายงานว่าตัวแทนของราชันชุดขาว บินไปเยอรมนีเพื่อพบกับดอร์ทมุนด์และพูดคุยเรื่องการย้ายตัว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย และทีมอื่นที่สนใจนักเตะก็พูดคุยอยู่เช่นกัน มาดริดผ่านการเป็นข่าวสนใจในตัวของแข้งทีมชาติอังกฤษมาพักหนึ่งแล้ว โดยสื่อแดนกระทิงบอกว่าเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผงกลางพลังหนุ่มโฉมใหม่ร่วมกับเอดูอาโด คามาวิงกาและออเรเลียง ชูอาเมนี โอซิมเฮนเผยรอตัดสินอนาคตช่วงซัมเมอร์ วิกเตอร์ โอซิมเฮนหัวหอกฟอร์มแรงของนาโปลียอมรับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของตัวเอง ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีม แต่จะรอตัดสินใจเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ ดาวยิงวัย 24 ปียังรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเอาไว้หลังซัดเบิลในเกมที่พานาโปลีชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตและพาทีมผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลนี้โอซิเมนยิงไปแล้ว 23 ประตูจากการลงสนาม 28 เกม และยังพาให้นาโปลีมีลุ้นสกูเดโตเป็นหนแรกในรอบกว่า 3 ทศวรรษ โอซิมเฮนให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตวันในหลาย ๆ เรื่อง รวมถึงการก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์สกูเดโตในฤดูกาลนี้ ผมภูมิใจกับสิ่งที่ผมทำและสิ่งที่เราทำในตอนนี้ ผมว่าผมเป็นหนึ่งในกองหน้าที่แกร่งที่สุดในโลกนะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมผมด้วย รวมถึงคนที่เชื่อในตัวผม แต่ก็มีบางด้านที่ผมยังเติบโตไปได้มากกว่านี้ โอซิมเฮนให้สัมภาษณ์ เขาถูกถามถึงเรื่องนักเตะที่เป็นขวัญใจในวัยเด็ก รวมถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากนักเตะรุ่นก่อนๆ ดีดีเย่ ด็อกบาคือไอดอลของผมละตอนเด็กๆผมชอบดูเขา การเล่นของเขาและสิ่งที่เขาทำสมัยหนุ่มๆ เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ ผมอยากเป็นแบบเขาเสมอ ผมแฮปปี้ที่ทำได้ดีในแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเขาก็ทำได้เยี่ยมกับรายการนี้เหมือนกัน เขายังถูกถามเรื่องอนาคตของตัวเองท่ามกลางข่าวลือมากมาย และโอซิมเฮนก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมมาถูกทางแล้วล่ะ พอจบฤดูกาลแล้วผมจะคุยกับเอเย่นและจะคุยกันถึงหลายๆสิ่ง จากนั้นผมจะเจรจากับนาโปลีที่ผมรู้สึกสำนึกในบุญคุณ เราจะมาหาทางออกร่วมกัน พอล สโคลตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวชื่นชมทัศนคติของแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังเกมกับเรอัลเบติส แม็กไกวร์ได้กลับมาเป็นตัวจริงเคียงข้างลิซานโดร มาร์ติเนสอีกครั้งในเกมดังกล่าว หลังเสียตำแหน่งราฟาเอล วารานมาตลอดซีซั่น ซึ่งกองหลังเลือดผู้ดีก็ช่วยเกมรับได้ดีหลายจังหวะ หลังเกมดังกล่าวแม็กไกวร์ยืนยันว่าเขายังมีบทบาทที่ต้องช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะรับโอกาสลงสนามหรือไม่ ซึ่งสโคก็ประทับใจกับทัศนคติของกองหลังวัย 30 แฮร์รี่อยู่ในจุดที่ยากลำบากเพราะไม่ได้ลงเล่น แต่ผมคิดว่าเขามีทัศนคติที่ดี ตอนพูดในการให้สัมภาษณ์ว่า มันไม่สำคัญว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่า มันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องทำให้มั่นใจว่าสโมสรจะประสบความสำเร็จได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เขากล่าว ผมมองว่ามันการันตีสถานการณ์ของเขาในทีมชาติอังกฤษด้วย มันเป็นเรื่องดี มันดีสำหรับแมนยูไนเต็ดด้วยที่เขาได้ไปลงสนามบ้าง มันมีแต่ผลดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรบิน ฟานเบอร์ซี่อดีตกองหน้าแมนยูไนเต็ดยกย่องแข้งรุ่นน้องอย่างอเลฮันโด กานาโชว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามอง แข้งวัย 18 แจ้งเกิดแบบเต็มตัวภายใต้การทำทีมของเอริก เทน ฮากในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่นในสีเสื้อของปีศาจแดงไปแล้ว 29 นัด พร้อมทำผลงานยิง 4 ประตูกับแอสซิสต์ 5 หน ฟานเบอร์ซี่ซึ่งได้รับหน้าที่สัมภาษณ์กุนซือเพื่อนร่วมชาติผ่าน BT Sport ชื่นชมผลงานของกานาโชพร้อมกล่าวว่าแข้งรายนี้คือคนที่น่าจับตามอง กานาโชคือคนที่ต้องจับตามอง คุณรู้ว่าเขายังเด็กและเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงมากๆ เขากล่าว หากคุณดูการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การจัดการความกดดัน สร้างสรรค์โอกาสสำหรับเด็กในวัยเขามันถือว่าพิเศษมากๆเลย อย่างไรก็ดีปัจจุบันกานาโชยังต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บ ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่ นั่นจะทำให้กานาโชพลาดรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างแน่นอนแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะอดลงสนามให้ยูไนเต็ดทั้งสิ้นกี่เกม หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ